วัดสิริกมลาวาสค่ะ หรือวัดใหม่เสนานิคมค่ะ เป็นวัดวิปัสสนากรรมฐานค่ะ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ฝึกสมาธิภาวนาค่ะ สงบเงียบ ร่มรื่นค่ะ โดยมีหลวงปู่หลอด ปโมทิโต ศิษย์โดยตรง หลวงปู่มั่น ภูริทัตโตค่ะ เป็นพระวิปัสสนาจารย์ ท่านเป็นอดีตท่านเจ้าอาวาสค่ะ ปัจจุบันท่านได้มรณภาพไปแล้วค่ะ หลวงปู่หลอดเป็นพระกรรมฐานที่มีชื่อเสียงค่ะ ใช้เวลาศึกษากรรมฐานและออกธุดงค์เป็นเวลาถึง 26 ปีค่ะ เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2509 หลวงปู่หลอดท่านได้ตัดสินใจเข้ากรุงเทพ และอยู่จำพรรษาที่วัดธรรมมงคล เขตพระโขนงค่ะ กับหลวงพ่อวิริยังศิรินทโร ปีพ.ศ. 2512 มีผู้ใจบุญถวายที่ดินจำนวน 6 ไร่ 33 วา หลวงพ่อวิริยังจึงได้ขอให้หลวงปู่หลอดช่วยสร้างวัดสิริกมลาวาสหรือวัดใหม่เสนาค่ะ ต่อมาเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2517 ค่ะ ได้รับพระราชทานแต่งตั้งสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรที่พระครูปราโมทธรรมธาดาค่ะ พร้อมกันนั้นท่านก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดสิริกมลาวาสโดยถูกต้องค่ะ วัดสิริกมลาวาสได้ตั้งวัดขึ้นเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2513 ค่ะ และได้รับพระราชทานวิสูคามสีมาเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2517 ค่ะ และในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2517 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ค่ะ ทรงเสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นประธานในพิธียกช่อฟ้าและตัดหวายลูกนิมิตที่วัดใหม่เสนานิคม หรือวัดสิริกมลาวาสค่ะ
ชื่นใจ เราข้าน้อยแต่งไว้ ร้อยพ วงมาลัยมาคล้องให้สวยรวย ชื่นใจ เราข้าน้อยแต่งไว้ ร้อยพวงมาลัยมาคล้องให้สวยรวย
สมเด็จองค์ปฐมพระจักรพรรดิค่ะ สวยงามมากค่ะ
มาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย หมู่ชาวเมืองมาเบื้องขวานั่งสายรายเบื้องซ้ายนั่งเป็นแถว
พระประจำวันจันทร์ค่ะ
ยอพาขวัญไม้จันเพลิดแพรว
ประดับพลอยสลับสี
ขวัญ
ทั้งองค์เลยค่ะ
มาแล้วมาสู่ถิ่น
สวยงามมากๆค่ะ
เกศแก้วหอมลอยลมทัดเอื้องชวนชมเก็บเอาไว้บูชา ยามฝนรำเจ้าอย่าแข็ง แดดร้อนแรงเจ้าอย่าฟ้า
ภายในห้องโถงนี้ มีพ ระพุทธรูป
อยู
ที่สำคัญหลายองค์ค่ะ
่ ที่ไหนจงมารัดได
พร้อมด้วยพระ
้ชยามาคล้องผ้าแพรกระเจ้า
อริยสงฆ์เจ้า ที่เคารพและศรัทธา อาทิเช่น สมเด็จโตพรหมรังสี และ หลวงปู่ทวดค่ะ
อย่าเกินเผลอมาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย อยู่แดนดินใดหรือฟ้าฝากไกลขอให้มาเอื้อนเฮา เธอยังคิดอะไรสู่เก่าขออย่าเว้าขวัญเจ้า จะตรม หมอกน้ำค้างพรางพรมขวัญยา เพลินชมป่าเขาลำเนาไพร เชิญไหลทาประทินกลิ่นหอม ดมพยอมให้ชื่นใจ เหล่าข้าน้อยแต่งไว้ ร้อยพวงมาลัยมาคล้องให้ สวย
ก่อนเดินทางกลับตีคล้องเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
ชาวเมืองมาเบื้องขวานั่งสายรายเบื้องซ้ายนั่งเป็นแถว ยอพาขวัญไม้จันเพลิดแพรวขวัญมาแล้วมาสู่คิงกลม เกศแก้วหอมลอยลมทัดเอื้องชวนชมเก็บเอาไว้บูชา ยามฝนรำเจ้าอย่าแข็ง แดดร้อนแรงเจ้าอย่า
ขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะฮัก Channel นะคะขอฝากช่องด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ฮัก Channel นะคะด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอให้มีความสุขมากๆนะคะสวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ยาวเพลิน แดนดินใดหรือฟ้าฝากไกลขอให้มาเอื้อนเฮา เธอยังคิดอะไรสู่เก่าขออย่าเว้าขวัญเจ้า จะตรม หมอกน้ำค้างพรางพรมขวัญยาเพลินชมป่าเขาลำเนาไพร เชิญไหลทาประทินกลิ่นหอม